ภาพนี้นะครับ ภาพนี้นะ ผมไปแคปมาจากวิดีโอ อันนี้ วิดีโอนี้ นะครับ มันมาจาก มันมาจากคลิปบรรยายวิชาของวิศวกรรมเคมีอันนี้นะ เนาะ ในวิศวกรรมเคมีมันจะเป็นวิชาหนึ่งที่น่าสนใจคือ Unit Operation มันจะเป็น วิชาที่อธิบายเรื่องหลักการทำงานของเครื่องจักรประเภทต่างๆที่คุณจะเจอในโรงงานบ่อยๆอ่ะ เช่น reactor ใช่ไหมหม้อผสม เคมีอะไรเงี้ยเขาเรียก reactor ถังทำปฏิกิริยา evaporator ก็เป็นหนึ่งอันที่เรียนอยู่ใน unit operation อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่เขาบรรยายเรื่อง evaporator นะครับ ไอ้ที่เราเห็นเขาเรียกว่าเป็น multiple effect ก็คือเมื่อกี้ที่พูดอะมันมีหม้อต้มอยู่3ลูกต่อเนื่องกันอย่างเงี้ยเขาก็เรียกเป็น three effect ก็คือมี3 effect ต่อกัน เนาะมันก็มีทั้ง single effect double effect three effect four five อะไรเงี้ยไปได้เรื่อยๆนะมัน อย่างโรงที่ผมบอกว่าผมเคยทำอ่ะมันก็จะเป็น5 effect ก็จะมี ส่งไอน้ำต้มต่อกันไป5ทอดอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมเอาวิดีโออีกอันหนึ่งให้ดูมันเป็น seven effect ไปละมันมี7ลูกไปละ อันนี้ก็เป็นวิดีโอบรรยายถ้าสนใจก็ไปดูได้ ที่เนี่ย University of Colorado at Boulder เนี่ยอันนี้คือที่ที่ผมไปเรียนโท ผมไปเรียนด้านBuilding Energy System เป็นระบบพลังงานในอาคารนะครับ ก็บังเอิญว่าไปเจอคลิปนี้ เป็นอาจารย์ที่อยู่ที่มอที่ผมไปเรียนพอดี หน้าตาดีนะ มหาลัยโคตรสวยเลยอ่ะ ข้างหลังนี่เขาเรียกว่าเป็น flat iron ก็คือ flat แปลว่าแบนใช่ไหม iron ก็แปลว่าเตารีดอ่ะก็เขาเหมือนเตารีดก็เรียกว่า flat iron ก็เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาล็อกกี้อันนี้อยู่ในรัฐโคโลราโดนะ มหาลัยโคตรสวยอ่ะ มีความสุขมาก ชีวิตคุณวางแผนได้หมดทุกอย่างอะรถเมล์มากี่โมงกี่นาทีที่ป้ายนี้อะไรเงี้ยนะ คุณสามารถเช็คเวลาได้ รู้สึกแบบนี้ที่เมืองไทยบ้างไหมไม่ แต่ละป้ายเขาจะบอกเลยนะ สายนี้มาถึงป้ายนี้กี่โมงกี่นาทีนะ บวกลบไม่เกินครึ่งนาที ถ้าเกิดเขาขับเร็วเกินไปเขาจะดึงจังหวะรอ เพราะเดี๋ยวเข้าป้ายหน้าเร็วเกินแล้วคนมารอเขาจะไม่ได้ขึ้น เก็ตไหม ก่อนขึ้นรถเมล์เข้าแถว ตอนเรียงหนึ่งขึ้นไปก็ทัก คนขับ สวัสดี อะไรก็ว่าไปตอนลงเราก็ สามารถ ดึงสัญญาณกระดิ่งบอกว่าจะลงป้ายหน้าแล้วคุณก็สามารถนั่งรอจนกระทั่งรถจอดสนิทแล้วคุณค่อยลุกแล้วก็เดินลง ก่อนลงเราก็ทักทายคนขับอีกรอบนึงขอบคุณ มีบรรยากาศแบบนี้ไหมครับรถเมล์ประเทศไทย โอ้โหไปถึงนู่นแล้วแบบรู้สึกว่าประเทศเจริญแล้วแม่งก็แบบประมาณอย่างนี้เว้ย แล้วก็วางแผนชีวิตได้หมดอันนี้สนามฟุตบอล ผมเคยเข้าไปดูครั้งหนึ่งสนุกมากมันเป็นสนามแบบ ลงไปข้างล่างอ่ะนึกออกไหมคือคุณเวลาตอนที่คุณเดินเข้าสนามเนี่ยคุณจะอยู่ขอบบนของอัฒจันทร์อ่ะแล้วมันก็ลึกลงไปข้างล่างคือมันขุดภูเขาลงไป อันนี้ไปดูอเมริกันฟุตบอลสนุกดี เล่าให้ฟัง ว่า ไอ้ที่ผมบ่นนู่นบ่นนี่บ่นนั่นนะเพราะว่ามันก็มีโอกาสไปเห็นโลกที่เจริญแล้วมานิดหน่อยแล้วนะก็เลยรู้สึกว่าแบบ เด็กๆที่เราสงสัยนู่นนี่นั่นตั้งคำถามนู่นนี่นั่นเนี่ยเราไปได้คำตอบ ว่าอ๋อประเทศเจริญแล้วเนี่ยมันไม่ได้เจริญวัตถุหรอกนะมันเจริญที่คนมันเจริญที่ระบบอ่ะเจริญที่โครงสร้างพื้นฐาน โอเคนะ บ้านเราเนี่ยไอ้ที่พูดไปทั้งหมดเมื่อกี้ใช้ไม่ได้สักอย่าง ก็บ่นให้ฟัง แล้วก็นี่เมื่อคืนหาอะไรดูแป๊บนึง เนี่ยไอ้โรงที่ผมบอกว่าผมเคยทำงานเคยแบบสร้างมันอะคืออันนี้ เดี๋ยวนะรอโฆษณาแป๊บนึง เล่าคร่าวๆก็คือเวลา คนต้มเยื่อกระดาษอะเขาใช้โซดาไฟเนาะโซดาไฟก็คือโซเดียมไฮดรอกไซด์อะ ก็ พอต้มเยื่อจนเละใช่ไหมไอ้น้ำล้างเยื่อเนี่ยเขาจะเอาไปกรองแล้วก็ เขาเรียกว่า black liquor อะก็เป็นเหมือนมีโซดาไฟที่ละลายเอาลิกนินออกมานะครับลิกนินนะมันเป็นเชื้อเพลิง เขาก็จะมาผ่านกระบวนการนี้เขาเรียกว่าเป็นกระบวนการ ทำให้น้ำ black liquor มันเข้มข้นขึ้นนะครับ ก็ด้วยการเอาไอน้ำอ่ะ เหมือนเมื่อกี้เลยเหมือนกระบวนการต้มไอ้น้ำตาลเลยนะครับ ก็ เอาไอน้ำเข้ามาแล้วมันก็จะเป็นเอฟเฟกต์ต่อเนื่องไปอย่างเงี้ยเนาะเอาไอน้ำเข้ามาที่ เอฟเฟกต์ สุดท้ายเนาะแล้วก็ไอน้ำที่ระเหยจากเอฟเฟกต์สุดท้ายเนี่ยมันก็จะย้อนกลับไปเป็นไอน้ำที่ทำให้น้ำต้มเยื่อมันเข้มข้นขึ้นในหม้อต้นๆอะไรเงี้ย มันก็จะมีถัง น้ำยาเจือจางกับถังน้ำยาเข้มข้นหลังจากที่ต้มระเหยเรียบร้อยแล้วแล้วก็ส่งไปยัง หม้อไอน้ำก็ไปเผาเป็นเชื้อเพลิงนะครับ ก็จะบอกว่าที่ผมทำอ่ะก็คือทำ ทั้งแผนเนี้ยตั้งแต่เขียนสัญญาแล้วก็ สั่งของมาจากต่างประเทศอย่างกองเนี้ยทั้งหมดอ่ะก็จะนำเข้ามาจาก จำไม่ได้ว่าอันนั้นมันซื้อจากฟินแลนด์หรือว่าสวีเดนไม่รู้ คือเทคโนโลยีผลิตกระดาษชั้นนำของโลกมีอยู่ สองที่คือแถบสแกนดิเนเวียกับแถบอเมริกาแคนาดา เนาะก็อันนี้มาจากฝั่งฟินแลนด์สวีเดนแล้วตรงนี้ก็นำเข้าแต่ว่าถังสองถังเนี้ยไอ้ถังประเภทถังเก็บน้ำยาเข้มข้นกับเจือจางเนี่ยเราก็ สร้างกันเองก็ออกแบบกันเองผมก็เขานั่งคำนวณเนี่ยคุณก็ใช้วิชา เดี๋ยวนี้เรียก solid mechanic ก็คำนวณว่าต้องใช้ผนัง เหล็กหนาเท่าไหร่ในการรับน้ำหนักเท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ยแรงกดเท่านั้นเท่านี้เงี้ยก็ไปเรียนอยู่ในวิชา solid ก็ออกแบบถังนี้ไม่ยาก ต้องหุ้มฉนวนก็ใช้วิชา heat transfer ในการคำนวณว่า ถ้า ถังมันมีอุณหภูมิเท่านี้นะน้ำยาข้างในมีอุณหภูมิเท่านั้นเท่านี้องศาเราต้องหุ้มฉนวนด้วยความหนาเท่าไหร่ ถึงจะ เพียงพอที่จะทำให้ผิวนอกมันไม่มีอุณหภูมิเกิน50องศาอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่ในวิชา heat transfer อะไรเงี้ย พวก เหล็กโครงสร้างนะครับพวกท่อทั้งหลายเครื่องมือวัดปั๊มเปิมเนี่ยก็คือ ไปนั่งไล่รายการสั่งซื้อตรวจรับติดตั้งทั้งหมดไอ้ลูกอย่างเงี้ยสูงๆเท่า อาคารอย่างเงี้ยเราก็ไปปีนขึ้นปีนลงข้างในมาเรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะตรวจสภาพอะไรอย่างเงี้ย ก็เล่าให้ฟังว่าอารมณ์มันก็ประมาณเนี้ยแล้วเดี๋ยวคุณจะไปพบทีหลังว่าแบบอ๋อฉันเรียนมานี่ฉันเอามาใช้ตรงนั้นตรงนี้เองหรือว่าอะไรเงี้ย เล่าให้ฟังอย่างไอ้ลูกๆพวกนี้นะผมก็ไปเขียนโปรแกรมใน Excel นะว่าแต่ละลูกเวลาผสมไอน้ำเข้าไปเนี่ยมันจะมีไอน้ำระเหยเท่าไหร่ แล้วอีน้ำยาเข้ามาเข้มข้นเท่านี้เปอร์เซ็นต์ตอนออกมันเข้มข้นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยเราก็ไปเขียน ด้วยความรู้ thermo หนึ่งนี่แหละ เล่าให้ฟังว่ามันได้ใช้ประโยชน์นะ โอเคนะ แค่ให้เห็นภาพว่านี่งานคุณก็จะประมาณนี้นะของผมมาสายแบบนี้ครับ มาทำตัวอย่างกันดีกว่าโม้เยอะไปแล้ว มีใครฟังแล้วรู้สึกว่ามันแบบ มันไม่ใช่อาชีพที่ฉันอยากทำอะไรอย่างนี้ก่อน แล้วลองดูไปก่อนนะอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจลาออกไปไหน